มาถึงตอนนี้ได้ละความเพียรซะละหันไปสวยพระกาหารอีกจะตรสัสรู้ได้ยังไงนั่นนะสิท่านโกนทัญญะท่านอาวุโสที่สุดในหมู่พวกเราเห็นสมควรว่าจะทำยังไงดีละ่ะถ้าเป็นอย่างนี้จะมาเฝ้าประนิบัติก็ร้ายประโยชน์พวกเราไปจากที่นี่กันเถอะ ในยามราตรีของวันขึ้น14บสี่ค่ำเดือนหกขณะที่พระมหาบุรุษบรรทมหลับจวบจนใกล้รุ่งได้ไรทรงสุบินนิมิตต่างๆห้าประการเมื่อทรงตื่นจากบรรทม ก็เริ่มทํานายไปตามลําดับว่า 1. พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า 2. พระองค์จะได้ประกาศสัจธรรมแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย 3. ผู้คนทั้งหลายจะเข้ามาสู่สำนักของพระองค์และจะบังเกิดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ส ชาวโลกทุกชนชั้นวันนะเมื่อมาสู่สำนักของพระองค์แล้วจะได้รู้ธรรมอันบริสุทธิ์โดยเท่าเทียมกัน 5. ชาวโลกจากทุกทิศจะพากันน้อมถวายลาบสักการะด้วยความเลื่อมใสศรัทธาแต่พระองค์ก็ไม่ได้มีพระทัยยึดติดลาบสักการะเหล่านั้นให้เป็นมนฑินแม้แต่น้อย